พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเลือกผู้สืบทอดราชบัลลังก์แล้ว แล้วใครเล่าคือคนที่เลือกไว้ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน จากเหตุการณ์ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ประชาชนชาวไทย ก็ได้เห็นการเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนหลายฝ่ายนั้น ต่างก็ปลาบปลื้มปิติยินดี และก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนาหู และอย่างกว้างขวางอีกทั้ง ยังเป็นการสยบข่าวลือลงไปได้ในพริบตาอีกด้วย อีกทั้งในตอนนี้ก็เงียบหายไป การเงียบหายไปของราชวงศ์ไทยนั้น ก็น่าจะทำให้เกิดการซุบซิบ ที่แพร่หลายอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนถึงเรื่องซุบซิบต่างๆเหล่านี้ และถึงแม้ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล จะได้ออกมายืนยันถึงเรื่องดังกล่าว แต่ในโลก ก็ยังมีความคิดเห็นต่างๆที่มากมาย และหลากหลายถึงเป็นเรื่อง ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ในขณะนี้มีคนไทย ที่มีความรัก ต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 และราชวงศ์ไทย มากแค่ไหน โดยในเรื่องนี้ นายแอนดรู แม็กเกเกอร์ มาเชล นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทย ก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตเหตุการณ์ที่ผ่านมา โดยที่ก่อนหน้านี้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ก็ได้ออกมาทำหน้าที่ เป็นประธานใหญ่ในการประชุม ที่ศูนย์ข่าวการต่อต้านข่าวปลอม ซึ่งดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ สำหรับรัฐบาลไทย และทางด้านนายแอนดรูก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตว่า ข่าวส่วนใหญ่ที่รัฐบาลต้องการจะปกปิดนั้น ข่าวส่วนใหญ่จะเป็นความจริง และเป็นหัวข้อของการวิพากษ์วิจารณ์ ของระบบการปกครองทั้งหมด อีกทั้งนายแอนดรูก็ยังเป็นหนึ่งในกลุ่มบุคคล ที่ได้ถูกทางรัฐบาลไทย ประกาศ ให้เป็นบุคคลอันตราย ที่ต้องหลีกเลี่ยง เพราะเขาเป็นแหล่งข่าวปลอม ที่ทำลายความมั่นคงของประเทศไทย แต่ก็ยัง มีนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล อยู่ในลิสต์รายชื่อด้วยหรือไม่ และซึ่งแน่นอนว่านายแอนดรูก็เชื่อว่าการที่รัฐบาลประกาศรายชื่อของเขาออกมาเช่นนี้ เป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์ที่ฟรีสำหรับตัวเขามากกว่า และนอกจากนี้หลังจากที่ข่าวลือนี้ได้มีการแพร่สะพัดอย่างหนาหู และมีเรื่องซุบซิบมากมายอยู่ในขณะนี้ โดยหัวข้อหลักให้หลายฝ่ายนั้นยังคงให้ความสนใจ และยังมีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางก็คือ ใครจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์เป็นรัชกาลต่อไป เพราะยังไม่ได้มีการแต่งตั้ง หรือการประกาศอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนถึงเรื่องนี้ โดยประชาชนหลายฝ่าย ต่างก็เชื่อกันว่าพระองค์ภา น่าจะได้ขึ้นสืบทอดราชบัลลังก์เป็นรัชกาลที่ 11 ต่อไป และจากเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมากับชีวิตที่สับสนอลเวง อีกทั้งพระองค์ท่านก็ยังได้มีตัวเลือกที่มากมายเป็นพิเศษนั้น ก็ซึ่งเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากว่าใครจะขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ท่าน อีกทั้งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านก็ยังได้มีความมุ่งมั่นที่จะทรงปลูกบ้านให้กับองค์ชายน้อย หรือเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้น ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อไป โดยจะมีข้อสังเกตเห็นได้จากการอภิเษกสมรสครั้งที่3ของพระองค์ท่าน และความเอาใจใส่ที่พระองค์ท่านมีต่อเจ้าฟ้าทีปังกร แต่หากย้อนกลับไปในครั้งอดีตกาล การอภิเษกสมรสครั้งแรกกับพระองค์โสมสวลี ซึ่งเป็นพระประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ต้องการให้พระองค์โสมสวลี ซึ่งเป็นสายเชื้อพระวงศ์และก็เป็นลูกพี่ลูกน้องโดยตรง ได้อภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ทว่าความสัมพันธ์นี้กลับเต็มไปด้วยความกังวลตั้งแต่เริ่มต้น โดยสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความเชื่อของราชสำนักไทย มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ความเชื่อที่ว่า ผู้ที่เกิดมาจากความบริสุทธิ์จะมีอำนาจบารมีเหนือกว่าผู้อื่น ทำให้มีการสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นอีกทั้ง พระองค์โสมก็ยังเป็นลูกพี่ลูกน้อง ของทางฝั่งตระกูลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อีกด้วย และการอภิเษกสมรส เพื่อเอาใจมารดานั้น ก็ไม่เป็นผล เพราะความรักในช่วงวัยหนุ่มสาวนั้น จะต้องเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่นานนัก พระองค์ท่านก็ได้พบรักกับดาราสาวชื่อดัง และได้ตกหลุมรักเธออย่างหัวปักหัวปำกับนักแสดงสาวผู้มีชื่อเสียง หม่อมเบน ยุวธิดาผลประเสริฐ เธอนั้นได้ก้าวเข้ามาสู่ในชีวิตของพระองค์ท่าน เมื่อปีพ.ศ. 2521 และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของความสับสนอลเวง โดยเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2521 พระองค์สมสวรี พระองค์ท่านได้ให้กำเนิดพระธิดาพระองค์แรก แห่งราชวงศ์จักรี โดยมีพระนามว่าพัชรกิตยาภา ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับประชาชนชาวไทย และในอีกปีต่อมา ในวันที่ 29 สิงหาคม 2522 หม่อมเบนกำเนิดพระโอรสพระองค์แรก คือคุณจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ ด้วยในขณะนั้นหม่อมเบน ยังคงอยู่แบบเงียบๆจนในที่สุด จึงได้มีการหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการ ของพระองค์โสมสวลี และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปี 2536 หลังจากนั้นทั้งคู่ ชีวิตคู่ของพระองค์ท่านและหม่อมเบนก็ดำเนินต่อไปอย่างหวานชื่น โดยมีพระราชโอรส พระราชธิดาด้วยกัน5พระองค์ ในที่สุด ปี 2539 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้แยกทางกับหม่อมเบน โดยเธอได้พาลูกๆของเธอ ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ มีเพียงพระธิดาพระองค์เล็กเพียงพระองค์เดียว ที่ได้ประทับอยู่ในราชสำนักไทยต่อไป โดยที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางไปรับพระองค์หญิงที่ประเทศอังกฤษ โดยพระองค์เอง และพระองค์หญิงเป็นพระธิดาเพียงพระองค์เดียวจากหม่อมเบน ที่ได้รับการยอมรับ จากราชสำนักไทย และในที่สุดการอภิเษกสมรสครั้งที่3ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง หม่อมศรีรัตน์สุวดี โดยที่ได้มีการวางแผนการถึงเรื่ององค์รัชทายาทอีกครั้งหนึ่ง เพื่อได้สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ โดยได้มีการทำเด็กหลอดแก้ว และในที่สุด เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 หม่อมศรีรัตน์สุวดี ก็ได้ให้กำเนิดพระราชโอรสองค์ชายน้อย เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เป็นองค์รัชทายาทแห่งราชบัลลังก์จักรี และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในตอนนี้มีองค์รัชทายาท ที่ได้รับการยอมรับทั้งหมด3พระองค์ และใคร จะได้ถูกเลือกให้สืบราชบัลลังก์ต่อไป ซึ่งก็ไม่มีข้อปฏิบัติใดที่บ่งบอกอย่างชัดเจน ถึงแคนดิเดตรัชทายาท สืบทอดราชบัลลังก์ โดยมีเนื้อหาที่สำคัญระบุว่า มีเพียงรัชทายาทชายเพียงเท่านั้น ที่สามารถขึ้นครองราชย์ได้ และเรื่องนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ของราชวงศ์จักรี ถึงแม้จะมีคำสั่งอย่างชัดเจน ห้ามมิให้ผู้หญิงนั้นขึ้นครองราชย์ แต่กฎมนเทียนบานนั้น ก็ได้มีการแก้ไขเอาไว้แล้ว อีกทั้งยังไม่เป็นปัญหาต่อกฎหมาย ถ้าหากยังไม่ได้มีการแต่งตั้งทอดราชสันตติวงศ์อีกทั้งในบรรดาจากตอนนี้ มีเพียง3พระองค์ท่านเพียงเท่านั้น ที่น่าจะมีแนวโน้มในการสืบราชสันตติวงศ์ ซึ่งนั่นก็คือกรมสมเด็จพระเทพ แต่ถ้าหากพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ แคนดิเดตที่น่าจะได้ขึ้นครองราชย์มากที่สุด ก็คือเจ้าฟ้าทีปังกรและพระองค์ภา แต่ถ้าหากอ้างอิงจากกฎมนเทียนบาน เกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ ก็มีพิธีกรรมสองอย่าง ที่ทำให้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่า เจ้าฟ้าทีปังกรจะได้ขึ้นครองราชย์ ประเด็นที่หนึ่ง ด้วยเมื่อพระชนพรรษาขององค์ชายน้อย ที่ยังทรงพระเยาว์ณ ปัจจุบันองค์ชายน้อยมีพระชนษา เพียงแค่15 ชันษาเพียงเท่านั้น ประเด็นที่สองพระมารดาของพระองค์นั้น เป็นสามัญชน ไม่ได้ดำรงพระอิสริยยศอีกต่อไป ซึ่งเรื่องนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีการเรียกหม่อมศรีรัตน์กลับมา และคืนฐานันดรศักดิ์ให้ แต่ความไม่พร้อมและอำนาจหน้าที่ขององค์ชายน้อยที่ดูแล้ว ความเป็นไปได้น่าจะตกอยู่ที่พระองค์ภา ซึ่งพระองค์ท่าน ต้องได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์รัชทายาทพระองค์ต่อไปอย่างแน่นอน อีกทั้งภูมิหลังที่ไร้ที่ติของพระองค์ โดยที่ทำราชสำนัก ก็ยังได้มีการปลุกปั้น และได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพระองค์ภา เหมาะสมที่สุด และพร้อมแก่การขึ้นของราชย์ โดยพระองค์ท่านเป็นเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยคอเนล และมีบทบาทหน้าที่สำคัญอีกมากมาย ภายในราชสำนักไทย และในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ 68 พรรษาแล้ว ซึ่งดูเหมือนกับว่ายังไม่มีการวางแผนผังถึงเรื่องนี้ อีกทั้งในตอนนี้ราชสำนัก ก็ยังต้องเผชิญกับคำถามที่มากมายหลากหลาย โดยสิ่งที่หลายคน อาจจะยังไม่ทราบถึงพระบรมราชโองการฉบับหนึ่ง ที่ได้ประกาศเอาไว้ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศตอนท้ายโดยระบุว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ มิได้ทรงแต่งตั้งพระราชทายาทเอาไว้ ตามวรรคหนึ่ง ให้คณะองคมนตรี เสนอพระนามผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามมาตรา 20 ต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อเสนอต่อรัฐสภา เพื่อรัฐสภา ให้ความเห็นชอบในการนี้ จะเสนอพระนามพระราชธิดาก็ได้ และเมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ก็ให้ประธานรัฐสภา อัญเชิญองค์ผู้สืบทอดราชสันตติวงศ์ขึ้นของราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ แน่นอนเรื่องนี้ก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการเตรียม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรง